สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานข้อความจากคนที่ห่างไปของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ ข้อความจากคนที่ห่างไปขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่เก้าไม้เท้า ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ หรือการที่เราไม่อยากที่จะผิดหวัง เราไม่อยากที่จะเสียใจกับการกระทำของคนคนหนึ่งอีกแล้ว ในตอนนี้เรากลับมาอยู่ในที่เดิมของเราในความรู้สึกเดิมๆในสิ่งเก่าๆในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ของเรากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดนะครับมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุมานะคนที่มีความตั้งใจ active ในเรื่องการงานของคุณในตอนนี้ ความทุ่มเทความมุ่งมั่น คุณเป็นคนที่ทำเพื่อใครแล้วคุณทุ่มเทเต็มที่ให้ใจกับเขาเกินร้อย แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความไม่ได้จริงใจ คือความไม่ได้ชัดเจน Devil เป็นพลังงานไพ่กิเลสนะครับ ความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการในความรู้สึกหรือมีคนที่กำลังหลงไปในความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราวชั่ววูบของเขาในวันที่เขาคิดได้ ในวันที่เขาตื่นรู้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาแอบพึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ของคุณหรือมีพลังงานไพ่สามดาวความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นรองเขาหรือการที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจระหว่างคุณและเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Swords Knight of Swords การฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหา Knight of Swords เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆเป็นไพ่พลังงานการที่ฝ่าฟันต่อปัญหาและอุปสรรคหรือการเผชิญหน้าหรือมีคนที่กำลังร้อนรนหรือการที่ร้อนใจกลัวที่จะเสียคุณไปในวันที่คิดได้ในวันที่กำลังเจ็บ ในตอนนี้มีคนที่เจ็บปวดกับการกระทำหรือคำพูดในวันนั้นทำให้เขารู้สึกผิดกับคำพูดที่เขาใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการแอบสืบการแอบส่อง ความดื้อความรั้นหรือมีคนที่มีนิสัยเหมือนเด็ก ๆ หรือมีคนที่เอาแต่ใจ หรือมีคนที่กำลังแอบมอง คุณอยู่หรือกำลังมองรูปเก่ามองภาพเก่ามองเรื่องราวเก่าๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันมีไพ่พลังงานไพ่10ไม้เท้าการแบกภาระความรับผิดชอบชาวธาตุน้ำเนี่ยถ้ามีพลังงานไพ่10ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีความทุ่มเททำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่จริงจังกับในทุกสิ่งทุกๆอย่างกับตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่ในจติกชาวตุลลัคนาตุลเป็นคนที่จัดระเบียบเป็นคนที่รักความยุติธรรมรักความเท่าเทียมเป็นไพ่ของจติกในความยุติธรรมและความเท่าเทียมหรือคำมั่นคำสัญญาใครผิดคำมั่นคำสัญญา ปิดข้อตกลงกำลังที่ได้รับบทเรียนและผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่ victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะเส้นทางเดินในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่เดินในเส้นทางเดินแห่งความสำเร็จในตัวของเราเองเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวของคุณเองในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณโฟกัสหรือมีคนที่อยากกลับมามีเรื่องราวมี story เดียวกันกับคุณหรือมีเรื่องราวแห่งความรักเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอการเปิดโอกาสความรักและความห่วงใยมีคนที่กำลังห่วงใยหรือการที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันนะครับมันมีไพ่แห่งการที่เราจะมีกรรมสัมพันธ์หรือบุญสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงได้มาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาผิดหวังนะมีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเราที่มองถึงสถานะการในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นฝ่ายเราที่กลับมานิ่งเป็นฝ่ายเราที่กลับมาเงียบในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่อ่านใจคุณไม่ออกว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมแต่ตอนนี้มีคนที่ได้รับบทเรียนและได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้ในตอนนี้แล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่ ทางเลือกและโอกาสต่างๆในตอนนี้คุณจะเป็นคนที่กำหนดและในเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองมีเส้นทางเดินมากมายแต่คุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางเดินที่ดีที่สุดนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการตรวจสอบการดูคำถามอย่างใกล้ชิดการคิดก่อนทำในตอนนี้ของชาวธาตุ น้ำนะครับในตอนนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะเป็นคนที่คิดทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ในการที่เราอาจจะความอ่อนโยนและหนทางแห่งสันติ การเข้าใจในตัวของเราเองการเห็นจิตวิญญาณที่แท้จริงในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ลากัสลากัสเป็นไพ่ของการที่การกำเนิดใหม่ผลแห่งการกระทำและจินตนาการความสำเร็จความฝันและความหวังความลึกลับแห่งความรู้สึกที่ในตัวของเราเองความสำเร็จแห่งการเดินทางนะครับเป็นพลังงานไพ่10ใบเซลติคอส ข้อความจากคนที่ห่างไปเขาเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานไพ่3ดาบเนี่ยคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอโทษอยากพูดคำว่าเขาเสียใจเขาผิดไปแล้วเขาจะไม่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบไปอีกแล้วนะมีไพ่แห่งการทุ่มเทหรือตอนนี้เขากำลังทุ่มเทในหน้าที่การงานของเขาเพื่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ King of Wands เนี่ยคือการที่คนคนหนึ่งอยากที่จะมีความเท่าเทียมกับคุณในตอนนี้นะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังสร้างอนาคตในตัวของเขาเองและกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังว้าวุ่นเป็นฝ่ายเขาที่เอาคุณออกจากความคิดเป็นฝ่ายเขาที่เอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้มันมีเรื่องราวมากมายในความคิดของเขาที่มีแต่เรื่องคุณว่าเขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดียังไงนะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับ มีไพ่ของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟชาวธาตุน้ำถ้ามีพลังงานไพ่ The Emperor ขึ้นมาคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนคอยทุ่มเทเหมือนพ่อดูแลลูกห่วงใยกับเขาในทุกๆเรื่องห่วงใยกับเขาในทุกๆอย่างก้าวถ้วยความไม่ได้เติมเต็มหรือการที่พบเจอกับคนที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มในสิ่งที่เราทุ่มเทในสิ่งที่เราให้ใจเขาไปเขายังมีคนอื่นในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่ติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจหรือเป็นฝ่ายเราที่เรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วหรือการที่เราอ่านความคิดของเขาได้เราอ่านจิตใจลึกๆของเขาได้ในตอนนี้2เหรียญ2เหรียญความชั่งใจความโดเลความไม่แน่นอนคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คิดวกวนในตัวของเขาเองนะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ผิดแล้วจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ที่เขาเป็นคนที่ผิดสัญญาในทุกๆอย่างในตอนนี้เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาอยู่หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Wands The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุน้ำนะครับเป็นไพ่แห่งการที่จิตอธิษฐานด้วยแรงรักด้วยแรงอธิษฐานนำพาคู่บุญหรือคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีคนที่ตื่นรู้หรือมีคนที่คิดได้ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่10ดาบความเจ็บปวดความทุกข์ใจความทรมานใจ ในวันที่ไม่มีคุณในตอนนี้เขารู้แล้วว่าความพลัดพรากแห่งความรู้สึกแห่งความรักมันเป็นเช่นไรมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles Knight of Pentacles เป็นไพ่ของการที่ในวันข้างหน้ามีความเสี่ยงเสมอแต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบันคุณลดความเสี่ยงด้วยแบบแผนด้วยเป้าหมายด้วยวันเวลาของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil Devil คือพลังงานไพ่การหลอกลวงนะการหลอกลวงการไม่ซื่อสัตย์การไม่จริงใจ คนที่ไม่ซื่อสัตย์คนที่ไม่จริงใจกำลังโดดเดี่ยวไปทางไหนหันไปมองทางไหนไม่มีใครเชื่อใจไม่มีใครมั่นใจในตัวของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Fool The Fool เป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นหรือการเริ่มต้นหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่ขาดคุณไปแล้วเหมือนชีวิตไม่มีเป้าหมายในชีวิตหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คบไปเรื่อยรักไปเรื่อยไม่ได้ให้สถานะแก่คุณ Two of Cups เป็นพลังงานการที่ในความรักความสัมพันธ์คนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารักเขาจะไม่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกับคนที่เขารักนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ต่างฝ่ายต่างแคร์กับความรู้สึกและความนึกคิดของแต่ละคนเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีคนที่กำลังแคร์หัวใจของคุณอยู่ในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ในวันที่เขาโดดเดี่ยวในวันที่เขาไม่เหลือใครเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณเป็นคนแรกเพราะคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาเพราะคุณเป็นคนที่ห่วงใยเขาเพราะคุณเป็นคนที่รักเขามากที่สุดในวันนั้นแต่ในวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมารู้แล้วว่าใครรักคุณเขามากที่สุดในวันนั้นในวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รักคุณมากกว่าที่เขารักในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords มีพลังงานไพ่ The Moon The Moon ความโหยหาความคิดถึงความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณหรือเขาฝากความคิดถึงกับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะเป็นฝากเดือนและดาวขอโทษและขอสำนึกผิดในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ใน10เหรียญนะครับเป็นไพ่ของความเป็นครอบครัวเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณในตอนนี้มีคนที่มีไพ่ของ10เหรียญคือการที่เขาอยากกลับมามีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะมีบ้านด้วยกันมีรถด้วยกันหรือมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองความหวังในเรื่องอนาคตการพูดการคุยซึ่งกันและกันนะครับ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญในตอนนี้คุณอาจจะคงไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะคุณดูแลตัวเองได้ในวันที่เราเจ็บในวันที่เราเจ็บกลับไม่เคยกลับมาในวันที่เราอยู่ได้ในวันเวลาที่เราสร้างตัวและสร้างอนาคตความสดใสในตัวของเราเองหรือความเป็นอิสระในตัวของเราเองในตอนนี้คุณอาจจะเป็นไพ่แห่งการที่เราอยู่ได้เป็นโสดอยู่ในตอนนี้นะมีไพ่แห่งการที่ในความนิ่งของคุณทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกเปลี่ยนไปในความรักในความสัมพันธ์3ถ้วยเนี่ยคือการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่3เป็นมือที่3นะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีคนที่ไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือการที่ไม่มีใครที่หวัง สิ่งที่ในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาไม่เหลือใครแล้วนะมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟมีไพ่ของ Eight of Cups โอกาสการเริ่มต้นความรักโอกาสที่คุณจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งใครคนนั้นต้องจริงใจใครคนนั้นต้องรู้ค่าใครคนนั้นต้องเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่นคุณคือถ้วยแห่งสายน้ำที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นฝ่ายที่เติมเต็มให้กับเขาแต่ตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายที่ ดูแลตัวเองในความเติมเต็มในจิตวิญญาณในตัวของเราเองในตอนนี้จะมีคนที่กำลังเสียใจในวันที่คุณนิ่งในวันที่คุณหยุดเดินตามเขาในวันนั้นในวันนี้จะเป็นคนที่กลับมาขอร้องในทุกสิ่งทุกอย่างว่าเขาผิดไปกับสิ่งที่ผ่านมานะครับคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับมีพลังงานไพ่ในสามไม้เท้าสามไม้เท้าคือการเฝ้ารอคือการรอคอยหรือการที่เรายังรอเขาคนนั้นในความรู้สึกของเรามีคนที่กำลังรอมีคนที่กำลังคอยให้คนคนหนึ่งกลับเข้ามาปรับความเข้าใจในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกนะครับเป็นไพ่ของพลังงานของไพ่คนที่เข้ามาตามตื้อหรือคนที่กลับมาจากคนอดีตที่เคยคุ้นเคยเปลี่ยนคนเป็นคนใหม่ที่เคยเป็นคนใหม่ที่รู้ใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำเหมือนกันนะมีพลังงานไพ่ต่างฝ่ายต่างแคร์ใจต่างฝ่ายต่างดูแลหัวใจซึ่งกันและกันคนที่รักกันคนที่แคร์กันเขาพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่เขารักนะครับเป็นพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราการหย่าร้างในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจเราบังคับจิตใจใครไม่ได้ในวันที่เราเลือกที่จะตัดในวันที่เราเลือกที่จะเดินหน้าจะมีคนที่รู้ว่าความพลัดพรากแห่งความรู้สึกแห่งความรักเป็นเช่นไรนะในวันที่เราตัดออกเขาออกจากความรู้สึก The Moon ความคิดถึงความโหยหามีคนที่กำลังจมดิ่งอยู่กับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจในวันที่คุณเลือกที่จะตัดในวันที่คุณเลือกที่จะถอยในวันที่คุณเลือกที่จะเดินหน้าในตอนนี้ของเรามีพลังงานไพ่2เหรียญความไม่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่แน่นอนในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับเป็นพลังงานไพ่4เหรียญมีพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวัง1เหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีคุณค่าดีๆสิ่งที่ดีในความรู้สึกของเราที่เราจะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งเขาคนนั้นต้องหวงแหนเขาคนนั้นต้องเห็นคุณค่านะครับเป็นพลังงานไพ่ The Temperance The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยที่ผูกพันใจที่ผูกมัดหรือการที่คุณกับเขายังมีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดที่ยังตัดกันไม่ขาดมีไพ่พลังงานไพ่ Knight of Swords ในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามเขาแต่ตอนนี้จะเป็นฝ่ายเขาที่วิ่งตามหาความรู้สึกของเราคนที่รักกันเขาจะทำให้กับคนที่เขารักในความรักในความผูกพันคือการที่ให้กับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์กับคนที่เราจะสร้างอนาคตด้วยนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือการที่เราต้องมีความชัดเจนมีความยุติธรรมมีสัญญาซึ่งกันและกันนะดีแห่งแมนใครสัญญาอะไรไว้รักษาคำพูดด้วยนะครับมีพลังงานไพ่ The The Hangman ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆหรือเขายังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้มันยังมีเรื่องราวค้างคาใจของเขาอีกตั้งมากมายที่เขายังไม่ได้ทำเพื่อคุณในวันนั้นหรือเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำหรือคำมั่นสัญญาที่เขาเคยทำไว้กับคุณ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาคุณจะอยู่เหนือแห่งวันเวลาและกาลเวลาที่เป็นของคุณนะในตอนนี้มีคนที่วนกลับหรือหวนคืนอดีตที่ผ่านไปแล้วก็คงหวนกลับไม่ได้หรือเขาอยากให้คุณลืมอดีตที่ผ่านมาเขาอยากจะทำวันเวลาปัจจุบันให้ดีที่สุดในตอนนี้นะ และก็การที่เขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันและในทุกห้วงวันเวลาลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วมีคนที่เล่าเรื่องความฝันเล่าเรื่องความหวังเล่าเรื่องอนาคตซึ่งกันและกันหรือเคยเล่าเรื่องอดีตที่ผ่านมาที่เรามีความสุขที่เรามีความอบอุ่นหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังสร้างในวันเวลาปัจจุบันให้เป็นอดีตแห่งความทรงจำที่คุณกับเขามีความสุข The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส The Star ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรักหรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันคุณคือพลังงานให้ความรู้สึกที่หนึ่งเดียวแห่งจักรวาลที่คือคุณนะในตอนนี้คุณอาจจะแหงนมองไปบนฟ้าไกลกว้างใหญ่เหลือเกินอยากมีคนที่เคียงข้างอยากมีคนที่เข้าใจอยากมีคนที่ทำเพื่อกันและกันนะมีให้การที่ดูแลและเอาใจใส่โชคชะตาหมุนวนพบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความผูกพันความผูกมัดซึ่งกันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีไพ่ของ The Hangman นะมันเหมือนตอนนี้เขาก็ยังไปไหนจากคุณไม่ได้นะครับในสิ่งที่เขาอาจจะไปพบเจอใครแล้วใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนใครคนนั้นอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือการที่ปกปิดหรือเป็นความลับซึ่งกันและกันมันเปิดเผยไม่ได้หรือตอนนี้มีคนที่ค้างคาใจในเรื่องราวต่างๆมีไพ่เจ็ดไม้เท้าการปกป้องการดูแลการแคร์หรือการกลับมาปกป้องในสิทธิในตัวของเราเองการกลับมาอยู่ในมุมของเราการกลับมาอยู่ในแบบของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Cups นะเด็กถือเหรียญความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมามันมีความรู้สึกที่ยังน้อยใจกับคนคนหนึ่งหรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกันเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยเป็นพลังงานไพ่การที่มีทางเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเราจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดหรือในตอนนี้มีสิ่งมากมายที่เข้ามาคุณจะเป็นคนที่เหมือนเลือก สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ของเรานะหรือการที่เขากลับมาขอโอกาสเขาอยากมามีความฝันเขาอยากกลับมามีความหวังเขาอยากร่วมในทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Empress คนที่เกิดวันศุกร์นะคุณคือคนที่เอาใจใส่ดูแลเขาห่วงใยเขารักเขาในความทุ่มเทในตอนนี้เขาอาจจะเป็นไพ่แห่งการที่เขาพ่ายแพ้กับความรู้สึกของคุณนะมีไพ่พลังงานไพ่8เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่3 3ไม้เท้าคือการรอคอยหรือเขาเป็นฝ่ายที่ผิดมากรอคอยเวลารอคอยจังหวะที่ได้พบเจอคุณหรือการที่อยากติดต่อและส่งข้อความมาเขาอยากรู้ใจคุณว่าคุณนะยังรักเขาอยู่ไหมยังแคร์เขาอยู่ไหมนะครับเป็นไพ่ของ The Fool นะมีไพ่พลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน The Moon นะครับความคิดถึงนะมีคนที่คิดถึงมีคนที่โหยหามีคนที่อยากวนถึงวนคืนในความรักในความสัมพันธ์เขาจะในครั้งเนี้ย ถ้าคุณเป็นคนที่ให้อภัยกับเขาในครั้งนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยและไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วมันเหมือนเขาจะกลับเข้ามาคลั่งรักคุณมากกว่าเดิมในตอนนี้เขาจะไม่ยอมให้คุณจากเขาไปนะร้อนรนร้อนใจไม่ยอมเสียคุณไปในออเปติเคิลเป็นไพ่การที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ มองดูสถานการณ์ว่าคุณยังคิดยังไงกับเขาหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทักทายกลับมาทำแก้ไขในสิ่งที่ผิดนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้คุณเป็นคนที่อ่านความรู้สึกของเขาได้ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นคนที่รู้ทุกๆเรื่องในตอนนี้ของเขาคนนั้นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจและผิดหวังไปคุณอาจจะรู้ถึงว่าเขาตอนนี้เขาได้รับบทเรียนหรือได้รับการกระทำแบบไหนของเขาในตอนนี้นะเป็นฝ่ายเราที่อยู่เหนือแห่งกาลเวลาและความรู้สึกของเราในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่มองทุกสิ่งทุกอย่างแห่งความเป็นจริงนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ขอดูพลังงานไพ่ สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ มีไพ่ของ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่าคิดถึงสิ่งเดิมๆคิดถึงสิ่งเก่าๆหรือสถานที่เดิมที่คุณกับเขาเคยไปร่วมกันตอนนี้เขาอาจจะไปสถานที่เดิมๆที่คุณกับเขาเคยมีรอยยิ้มที่เคยมีความสุขที่เคยมีความอบอุ่นเป็นฝ่ายเขาที่กำลังร้องไห้ไม่ออกหรือการที่น้ำตาตกในอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่7เหรียญ7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยการบ่มเพาะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะครับในความรู้สึกก็เช่นกันวันที่เราดูแลวันที่เราห่วงใยวันที่เราให้ใจกับเขาแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่จะ แคร์กับตัวเองและดูคนคนหนึ่งที่มาทุ่มเทกับเราบ้างนะมีพลังงานไพ่5ถ้วย5ถ้วยความเสียใจเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเสียใจว่าทำไมเขาถึงทำให้คนที่เขารักได้ต้องเจ็บปวดในขนาดนี้ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอโทษและอยากพูดคำว่าเสียใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight King of Pentacles นะมีพลังงานไพ่สามไม้เท้ามีไพ่ของ Devil Judgment ผลการกระทำกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนแห่งการกระทำแบบนั้นหรือการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณหรือการหลุดพ้น ออกจากผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งไปแล้วสำหรับบางท่านอาจจะหลุดพ้นแล้วสำหรับบางท่านอาจจะ ยังไม่หลุดพ้นเพราะยังมีผลวิบากกรรมร่วมกันคนที่มาทำให้ทุกข์เศร้าเสียใจบางคนก็เจอคนที่ทำให้สุขและสมหวังนะครับเป็นพลังงานไพ่8เหรียญนะมีพลังงานไพ่1ดาบความจริงความชัดเจนความหงุดหงิดความว้าวุ่นหรือคนอดีตที่ผ่านมากำลังว้าวุ่นกำลังทุกข์ทรมานด้วยการกระทำของเขาในตอนนี้นะมีไพ่การติดต่อการสื่อสารในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณถอยห่างในวันที่เราชัดเจนในตอนนี้เราอยากได้รับความชัดเจนท่านกลับเข้ามาอีกในตอนนี้อยากเดินด้วยกันไหมอยากไปด้วยกันไหมอยากกำหนดเส้นทางไปด้วยกันหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่3ดาบนะมีคนที่กำลังทุกข์มีคนที่กำลังเศร้ามีคนที่เจ็บปวดในตอนนี้นะมีไพ่ของ7ดาบนะครับเป็นไพ่แห่งการลังเล9เหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของเราเองในตอนนี้เราอาจจะ เป็นฝ่ายที่เหมือนเราดูอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาเราเป็นฝ่ายที่มั่นใจเราเป็นฝ่ายที่อยู่ในมุมของเราหรือในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่มองถึงเป้าหมายและอนาคตในวันข้างหน้าของเราที่เรากระทำอยู่ในตอนนี้หรือมีคนที่กำลังกลับมาสัญญาขอโอกาสแห่งการกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณหรือเขาอยากกลับมาเป็นคนที่ มีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับให้โอกาสเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ